ตอนแรกไม่มีใครสนใจเรื่องไฟดับ จนน้ำขวดหนึ่งขายได้หลายพัน จักรยานขายได้เป็นหมื่น ชั้นวางซูเปอร์มาร์เก็ตว่างเปล่า ผู้คนในเมืองใหม่ก็ค้นพบ นี่เป็นหายนะครั้งใหญ่ ทุกคนจึงแห่กันไปที่ชนบท จำลองการหลบหนีอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ เมืองที่คึกคักอย่างโตเกียวก็มีครอบครัวสี่คนเหมือนกัน เมื่อเจอกันก็ไม่เคยคุยกันเลย แม่ทำงานบ้านพ่อดูทีวี ลูกสาวเล่นโทรศัพท์ลูกชายเล่นคอมพิวเตอร์ ทุกคนต้องพึ่งไฟฟ้า วันหนึ่งพ่อผล็อยหลับไปและพบว่านาฬิกาปลุกไม่ได้ดับลง ไม่สามารถเปิดไฟในบ้านได้ แต่พวกเขาไม่คาดคิด ไฟฟ้าในโลกนี้ก็หายไปหมดสิ้น ไม่ว่าคุณจะอยู่สูงแค่ไหนก็แค่ปีนบันไดเท่านั้น พ่อต้องการนั่งรถไฟใต้ดินไปทำงาน แต่เขาเห็นว่าสถานที่นั้นเต็มไปด้วยผู้คนแล้ว แม้แต่แท็กซี่ริมถนนก็ไม่สามารถจุดไฟได้ การจราจรเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง ในเวลานี้ประโยชน์ของจักรยานเข้ามามีบทบาท แต่ถึงแม้จะมาถึงบริษัทแล้วก็ตาม คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ไม่สามารถใช้งานได้เช่นกัน โรงเรียนจึงถูกปิดเช่นกัน แต่นักเรียนมีความสุขมาก แม่และเพื่อนบ้านตัดสินใจตุนเทียน ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมีคิวยาว เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าการชำระเงินด้วยตนเองจึงทำได้เฉพาะเงินสดเท่านั้น หลังเลิกงานพ่ออยากซื้อจักรยาน แต่ราคากลับเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ขณะที่เขาลังเลลูกค้าอีกคนก็เดินเข้ามา เขาเอาเงินไปซื้อมันแน่นอน เพื่อนบ้านสูงอายุที่เหนื่อยล้า ฉันใช้เวลาตลอดไปในการปีนขึ้นไปชั้นบน วันแรกของการไฟฟ้าดับ ทั้งครอบครัวรับประทานอาหารเย็นพร้อมอาหารกลางวันแบบกล่องใต้แสงเทียน เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าแสงสว่างดวงดาวบนท้องฟ้าจึงสว่างไสว กลายเป็นฉากที่สวยงาม วันที่ 3 ของการไฟฟ้าดับ เนื่องจากโรงน้ำไม่มีไฟฟ้าและไม่สามารถสูบน้ำได้ อ่างเก็บน้ำแห้งไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ส่งผลให้จานที่ใช้แล้วหลายสิบจานกองรวมกันบนภูเขา ห้องน้ำสาธารณะริมถนนก็มีกลิ่นเหม็นเช่นกัน บริษัทของพ่อหยุดดำเนินกิจการโดยสิ้นเชิง เจ้านายมองการไกลและพาครอบครัวกลับบ้านเกิด ในเวลานี้มีคนเริ่มขโมย โจมตีจักรยานของพ่อ พ่อได้รับแรงบันดาลใจจากความเป็นผู้นำ ฉันต้องการไปธนาคารเพื่อถอนเงินสดเพื่อใช้ในภายหลัง เนื่องจากไฟฟ้าดับธนาคารจึงสามารถจำกัดวงเงินได้เท่านั้น ทุกคนกลัวว่าจะรับไม่ได้ ผลักและดันทันที พ่อเข้าไม่ได้จึงต้องออก 1 สัปดาห์หลังจากไฟฟ้าดับเมืองนี้ดูเหมือนจะสูญสิ้นไปทั้งชีวิต มีคนออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคู่ยังคงลังเลและไม่แน่ใจ จนกระทั่งพวกเขาบอกว่า ชายชราอาศัยอยู่ตามลำพังและเสียชีวิตด้วยความอดอยากที่บ้าน ฉันจึงตัดสินใจไปบ้านปู่ทันที คาโกชิมะอยู่ห่างออกไป 1000 กม. แพลนว่าจะไปสนามบินก่อน พวกเขาถอนเงินสดทั้งหมดอย่างไร้เดียงสา ซื้อตั๋วเครื่องบินสี่คนและรถสามคันออกเดินทางเช่นนั้น มีชายชราขายน้ำข้างทางราคาขวดละ 1,000 พ่อคิดว่ามันแพง นานมากแล้วกว่าพวกคุณจะตัดมันลง แต่แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเป็น 2,000 ฉันตระหนักดีว่าสิ่งต่างๆ จะมีราคาแพงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็เลยซื้อของเต็มกล่องที่ร้านสะดวกซื้อ โดยไม่รู้ว่าแหล่งน้ำนี้สามารถช่วยชีวิตพวกเขาได้ เพราะขาดอาหาร บางคนลงแม่น้ำเพื่อตกปลาแล้วตากปลาให้แห้ง ทักษะการเอาชีวิตรอดถูกเติมใหม่อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมาถึงสนามบินก็พบว่าเครื่องบินทุกลำนอนอยู่ที่นั่น นี่ไม่ใช่แค่ไฟฟ้าดับอีกต่อไป บางคนถึงกับทะเลาะกับตำรวจ ในเวลากลางคืนพวกเขาพบโรงแรมแห่งหนึ่ง พ่อตัดสินใจนั่งรถไปคาโกชิมะ วันรุ่งขึ้นทั้งครอบครัวก็แตกแยกกัน เด็กๆ มีหน้าที่ค้นหาแผนที่ ทั้งคู่ไปซื้ออาหารกินระหว่างทาง หลังจากไฟฟ้าดับทั่วโลกอาหารและน้ำมีความสำคัญที่สุด ชายคนหนึ่งต้องการแลกโรเล็ก